น้ำมันถั่วเหลืองผ่านกรรมวิธี SOYBEAN oil ตรายูมี และมีส่วนผสมของโอเมก้า สาม หก เก้า และวิตามินรวม น้ำมันถั่วเหลืองผ่านกรรมวิธีตรายูมี ใช้ระบบการกลั่นด้วยไอน้ำแรงดันสูง ไอ ซี เอส รายแรกในเอเชีย เติมไนโตรเจนเพื่อรักษาคุณภาพของน้ำมัน เหมาะสำหรับปรุงอาหารเช่น ผัดทอด น้ำมันสลัด ได้รับการรับรองระบบประกันคุณภาพ สุขลักษณะทั่วไป และอุตสาหกรรมอาหาร เอช เอ ซี ซี พี ที่สากลรับรองสำหรับการผลิตน้ำมันถั่วเหลืองผ่านกรรมวิธีจาก เอส จี เอส ประเทศไทย ควรจัดเก็บไว้ในที่แห้งพ้นแสงแดด ประโยชน์ของโอเมก้า สาม หก เก้า และวิตามินรวม ช่วยลดความเสี่ยงของโรคเลือดหัวใจอุดตัน ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการมองเห็น ช่วยลดความเจ็บปวดจากไมเกรน บริษัทยูมิพัฒน์มีโปรโมชั่นพิเศษสุดในราคาสมาชิก ซื้อ ห้า ขวด แถมฟรี หนึ่ง ขวด ราคา ห้าร้อยยี่สิบห้า บาท ตกขวดละ แปดสิบเจ็ดบาท ห้าสิบสตางค์ สั่งซื้อได้ที่คุณช่อผกา สำราญ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า เจ็ด เก้า หก ห้า หนึ่ง แปด